คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับวันนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กันน้ำเชียร์กัน อยู่ในช่วงเดินทางนะครับผม เดินทางกลับสู่ปทุมธานีครับพี่น้องเนาะ
<chuckles> เข้าหมวด <chuckles>
ครับ เขาหมวดเหตุงาน แต่ว่าก็เหตุงานให้พี่น้อง FC ซูมือแหละครับผม
ค่ะ
ครับนำเสนอแนวทางให้ตลอดครับ สำหรับ คลิปนี้ครับผมก็ จะนำเสนอเลขแม่ FC หนองจอกเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
เป็นเลขหลักหน่วยล่างเนาะพี่น้องเนาะครับ หลักหน่วยล่างเดินดีครับผม ครับ เขามาต่อเนื่อง3งวดแล้วครับผม งวดแรกแม่ก็ส่งให้น้ำเชี่ย ซ่อมเบิ้งครับผมหลักหน่วยล่างเพิ่นให้1กับ2ครับพี่น้องเนาะ
อืม
ครับ เขาที่หน่วย2เลขออก42ล่างครับผมครับ
ค่ะ
แล้วก็งวดล่าสุดวันที่1กันยายน แม่ก็ให้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะน้ำเชี่ยก็นำเสนอมาลง
ค่ะ
เพิ่นก็ให้มา3กับ2ครับผม ครับก็เขาที่3เด้อครับผมเป็นหลักหน่วยเลขออก83ครับผม2ขึ้นบนครับผมเป็นหลักหน่วยให้กันครับ เอาครับ งวดวันที่16กันยายนก็ จะมานำเสนอเป็นแนวทางให้เก่าเด้อครับผม ครับสำหรับหลักหน่วยล่างแม่ FC หนองจอก ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของแม่ ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่ FC หนองจอกเด้อครับผมที่ ให้แนวทางมากกับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์ครับผม ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ สำหรับเลข หลัก หน่วยบนแม่กับ เดินดีมากหลายงวดนะครับผม
งวดว่าหันหลุดเนาะ
เพิ่ งมาหลุดงวดวังหันครับผม
ค่ะ
ครับ ก็มีเขาไม่หลุดเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับหลักหน่วยบนครับ งวดนี้จังใดแอดมินก็มาเชียร์ก็จะ ตามต่อให้คือเก่าเด้อครับผมเป็นแนวทางเบิงสำหรับ หลักหน่วยทั้งบนทั้งล่างครับผม คลิปนี้ก็ลองพิจารณาเบิงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์จะอ่านให้ฟังกันเด้อครับผม หลักหน่วยแม่ FC หนองจอกครับผมงวดวันที่16กันยายน7กับ8เด้อครับพี่น้อง7กับ8ครับ ลองพิจารณาเบิงหาหลัก10แม่นๆมาจับใส่เด้อครับผม ครับเพื่อ เดินดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสูตรเพิ่นก็เดินดีมากหลายงวดแล้วครับผมก่อนที่เพิ่นจะลงให้น้ำเชี่ยลงคลิปก็มีเขามาตลอดต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะครับ7กับ8เด้อครับผม ครับ ก็คิดมักอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่า เมื่อวานนี่ก็ไป กาฬสินธุ์มาครับผมครับก็บ่ค่อยมีเวลาอยู่เฮียนเด้อครับพี่น้อง ก็ตั้งแต่มา บ้านก็สร้างกับพาไป เบิ่งพวกสีกระเบื้องครับผมของใส่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะครับผม กับเมื่อวานก็ไปกาฬสินธุ์มาขากลับ งูใหญ่ เลื่อยตัดหน้าครับผม
งูสิง
เป็นงูสิงดงสิงดำเด้อครับผม เลื่อยมากหอดเครื่องทางครับผม ก็เลี้ยวขึ้น รถก็พอดีเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เหยียบแล้วครับผมงูก็อยู่ใต้ท้องพอดีก็เลื่อยลงคลองลงทางปกติครับผม คิดพ้อนึกภาพตั้งแต่ไป สระบุรีครับผมไป ทำดาวเขาแก้วกับ แม่ซี่กับให้นับบันไดเนาะพี่น้องเนาะถามบันไดเท่าใดก็178ครับผม
เลขออก 71บ่
เลข แมนเลขออกงวดนั้น7117นี่แหละครับผมถ้าจำบ่ผิด ก็เลยมาคิดพ้อเลขหลักหน่วย แม่ FC หนองจอกก็มี7กับ8ก็ พอดีว่า7กับ มันอาจจะเป็นออกมาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นความ ชอบส่วนตัวครับผมอาจจะเป็น1771หรือว่า ทะเบียนรถเก่ามาเชียร์ก็8668ครับผมมันก็ยังติดเลขหลักหน่วย แม่ FC หนองจอกทั้งสองตัวครับผมก็คือ7117กับ8668ครับผมอันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผมไปหมู่บ้านนี่พี่น้องเนาะ งูใหญ่งูสิงตัดหนา ครับ เอา ก็ลองพิจารณาเบิ่งได้อครับผม ก็มีพี่น้อง FC หลายท่านก็ อาจให้ น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ ไทยเฮียนให้เบิ่งแน่ครับผมก็ ทายให้เบิ่งเด้อครับผมครับก็ ขอขอบพระคุณเด้อครับผมในคอมเมนต์พี่น้อง FC ก็ ร่วมยินดีนำครับผม ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่เหตุงานอยู่โรงงานมาเก็บกำมาครับผม ประกอบกับน้ำเชียร์ครับผม ครับ เอาเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อครับผม
เบิ้งแพรรี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งสิท้ายตัวเลขแล้ว
ครับ
แพรรี่
ครับนี่ครับผมก็ มีเวลา แนวทางนำเสนอแนวทางให้พี่น้อง FC ก็ จอดอยู่ข้างทางครับมาลงคลิปให้เนาะพี่น้องเนาะ หลักหน่วยล่างแม่ FC หนองจอกครับผม ครับ งวดวันที่16นี่เด้อครับพี่น้อง7กับ8ครับผม งวดนี้เพิ่นบ่ได้จับให้เนาะพี่น้องเนาะงวดบางหันเพิ่นจับให้หากับ3กับ ก็ถือว่าหลุดเด้อครับผมแต่ว่าหลักหน่วยน่ะแม่นอยู่ครับพี่น้องเนาะ2ตัว3กับ2กอดข้อกันขึ้นบนนี่ครับผม งวดนี้7กับ8ครับผมถ้าส่วนตัวเก่ามาเชียร์กับมัก7117ครับผมกับ8668เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเด้อครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน กับแม่ FC หนองจอกหลักหน่วยล่างครับผม สำหรับหลักหน่วยบน เดี๋ยวจะตามมานำเสนอในคลิปหน้าเด้อครับผมคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะกับแม่ FC หนองจอกครับ กับเป็นเลขหลักหน่วย บน ครับงวดว่างหันรุดแต่ว่า กับเดินดีมากต่อเนื่องครับผมตั้งแต่เพิ่นไหมา ครับ สำหรับพอหลองเดี๋ยวเอมินก็มาเชียร์กับจิตนำเสนอให้เด้อครับผมเห็นมี พี่น้อง FC หลายท่านก็ ให้ตามอยู่ครับผม
เพิ่นถามปลาเล็กความที่เฒ่า
ครับป้าเล็กกะ ประมาณ5 มื้อหลังจากเลขออกครับผม
ได้แล้วแต่ว่าอั่นเฮาบ่ทันได้โทรเนาะ
ครับ ครับมื้อนี้กับวันที่5พอดี
ค่ะ
เดี๋ยวจะนำเสนอให้
สิแม่นได้มื้อนี้เนาะ
ครับ เพราะว่าเพิ่นจะไปเอาลอตเตอรี่เนาะป้าเล็ก
แม่นต้องมื้ออื่นพู้นล่ะเนาะ
ครับ ครับ สิลงให้มื้ออื่นเด้อครับพี่น้อง ครับ
คันได้มาเนาะ
ครับถ้าได้มื้อนี้เพราะว่าก็เทิงเดินทางแน่ถ้าพี่น้องหน้าทา ไปสาๆแล้วก็ค่ำมืดคือยังขามาครับผม ฮอดเฮียนกับตีสองตีหนึ่งตีสองครับผม ครับเดินทางเข้ากรุงเทพกันรถหลายนะพี่น้องเนาะก็อยากจะกลับแต่เว้นๆจักหน้อยครับพี่น้องเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของขอนแก่นอยู่ครับผมครับ เอาก็ลองไปพิจารณาเลขของ แม่ FC หนองจอกเบิ่งเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับผม ในงวดวันที่ 16 กันยายนครับ ครับท้ายคลิปนี้ก็แอดมินก็มาเชียร์น้ำเชียร์แล้วกันน้ำเชียร์พารวยก็ ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมขอขอบคุณ ในน้ำจิตน้ำใจพี่น้อง FC ที่ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ ทั้งเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็น้ำเชียร์พารวย เสมอมาครับผม วันนี้ก็ขอให้ ได้3ตัว2ตัว ตรงๆเด้อครับพี่น้องครับมีความสุขความเจริญสุขสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ